สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวชานบ้านเมืองเตย พ้อกับเชฟโต้งเชฟโต้งเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ขั่วลิ้น
ขั่วลิ้นหมูบ่
แม่น
หลังจากห่างหายไปหลายมื้อครับตลาดบ่เปิด ยังหาหม้องซื้อได้
เดินทางไกลไปซื้อมา
นั่นเอาโทรศัพท์มึงน่ะยับไปเอาอันไว้ทว่าง เออ นั่นละ โอ้ย คือว่าอย่างขั่วลิ้นหมูมื้อนี้
อืม จัดให้แซ่บๆเลยมื้อนี้
เทน้ำมาบัด
แม่น
สดน้ำเนี่ยอ้อม ฝามันอยู่หุ่นฝาอยู่ข้างล่างหุ่น มองพัดลม อยู่ล่างพัดลม
มัน
เอาที่
มาแล้ว มาจะใส่ลูก ใส่ไปที่ตัดเลยเด้
หายก็ไปหาใส่เงินตัว รอบ่บัดนี้
รอ
รอจะข้าวรอให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วได้บัดพี่น้อง เดือดแล้วเปิดเบิ่งเบิ่งเป็นจั่งใด โอ้
อืมหอม
เดี๋ยวพี่น้อง
ถึงเครื่องผักอืม
ตำเครื่องเผ็ดๆ ขั่วใส่กับ ลิ้นหมูแล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย รอให้มันสุกแล้วก็ปรุงแล้วก็ใส่ผักง่ายๆครับ เขาเฮ็ดกินง่ายๆบ้านๆ
สักครู่
ครับตรงไว้อีกสักคราวอะฮะ เราก็ได้สามนาที
เข้าใจไหมพี่
เชฟ จักโมงแล้วเย็น
หาโมงครึ่ง
โอ้ อยากเข้าแล้วเด้อมื้อนี้ เชฟโต้งสิปรุงแล้วเด้อบัดครับ สูตรกะเอา น้ำปลา ใส่สูตรรสจักหน่อยบ่น้อยล่ะครับส่วนใหญ่พุ่นล่ะ
ช้อนโต๊ะ
อืม รสดี
ตามหน่อยนึง
ขาดบ่ได้เด้อเชฟโต้งคือน้ำตาล
มันมีหวานติดลิ้นหน่อยนึง ข้าวหน่อย นี่ไง เป็นสีสัน
ปลาแดกบ่ใส่บ่ปลาแดก
มา
อืม นึกว่าสิใส่ปลาแดกนำ
น้ำไหลโพดนะ
โอ้ยบ่ได้ดอก รับรองสดน้ำคือเก่าหั่นล่ะ จาง
จาง
จางใส่น้ำปลาไป
บ่หอมรสดีใส่หน่อยนึง เพิ่มอีกหน่อยนึง
ใช่ครับ แล้วแต่มันแซ่บ
ใส่ผักได้บาทนี่
พอแล้วบ่สุกแล้วบ่
สุกแล้วดิ
เดี๋ยวสุกแล้วก็ใส่ผัก
อืม
นี่โหระพาผักชีลาวต้นหอมเท่านี้ครับ หอมง่ายๆ อืมหอมแล้วได้บาดนี้
ก็ให้ผักเปื่อย อืม
พอแล้วบ่ แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวให้มันเดือดจักคราวเก็บเครื่องปรุงไว้
มาเลยครับเด้อผู้อยู่ข้างล่างมาเด้อ กินเอาอยู่โอ้โห
อืม
โอ้ปิดประตูลัด
ฮะ
ออกบ่ได้เด้ โอ้ปิดประตูลัด
บ่ฮู้แล้วว่าไอริสออกไปข้างนอกเนาะ
ลืมกุญแจ
ที่ประตูรัดกันเนี่ย
มันเมียนหยังดอกมันบ่เห็นทางนี้ออกไปแล้วทางนี้ออกไปทางคน มันบ่เห็นแล้วทางนี้คิดว่าสิมาทันมันนะ มาบ่ทัน
มันไปซื้อเครื่องอยู่
มันไปออกมันเลยลงไปเลยขี้คร้านขึ้นมากุญแจมันก็เรื่อยๆไปเลยเฝ้าไป
ไปเด้
แต่ยังว่าบ่ทันเลย
ไปไปโดนเติบคุณไปโดนเติบ
บอกไปซ่าพวกมึงโดนเตือบ ที่ไปหาซื้อแก้ว ที่ไปหาซื้อสเปรย์ มันเอาแป้งบ่มี ไม่ซื้อพวก
ขาววะ แอบไม่เหี่ยว
หนาวมีสิวเลย
จ่อยกับท้ายที่เราท้ายลงแล้วบ่
เนี่ย
เห็นว่าเลิกแล้วได้เรียบ
โอ้แล้วจ่อยได้ส่งผมมาจากไหน ลุงพ่นตัวนี้
ลุงพ่นแล้วเนาะ ตอนกินอันนั้นเด้
เอ็มซีเอ็มซี
ตอนกินอันอ้อย
ตอนกินอ้อยอะง่วงอ้อยมาเนี่ย
เออ
ลำไหว
ไม่ก่อนมาที่ล่ำ
จำชื่อข้าไว้ ซุนโหคง เอฟซีลุงพลป่ะ ซุนหงอคงป่ะ
บ่ได้บ่ได้สะออนความ
ไก่ซุนหงอคง คืออะไรเอามาใส่เอฟเฟกต์นะเอามาใส่โซโล่นะเอามาใส่เสียงนะ
เขาพาไปเฮ็ดแผนหรอบ่
จั่งใดบ่ทันได้ว่ามันเป็นคนฆ่าเฮ็ดแผนใดนะ
เรื่องขาคือจับมันซะนะ
เป็นผู้ต้องสงสัยซื่อ
ต้องสงสัยคือต้องไปเข้าคุกเอา
จักแล้ว
นั่น
ผู้ต้องหาผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาเขาบ่ให้เข้าคุกนี่หรอ
ผู้ต้องหาผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ในบ้านถอดปลั๊ก
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชาญบ้านเมืองเตยนำแหน่เด้อครับ ส่ำนี้ละก่อนพี่น้องหิวข้าวแล้ว
ผมในราย